สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวเวียดนาม รถยนต์นำเข้าจากประเทศไทยและอินโดนีเซีย รุกตลาดเวียดนามอย่างหนัก ปัจจัยมาจากค่านิยมของผู้บริโภคชาวเวียดนาม หรือราคาและคุณภาพของรถยนต์ จากไตรมาสที่ หนึ่ง ถึงไตรมาสที่ สาม สิ้นเดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวียดนามนำเข้ารถยนต์จากต่างประเทศ อันดับหนึ่ง ไทยแลนด์ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสี่ คัน อันดับสอง อินโดนีเซีย สามหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คัน ซึ่งรถยนต์จากทั้งสองประเทศนี้ รวมกันมีจำนวนทั้งหมด เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คัน เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนรถยนต์ที่นำเข้าทั้งหมด และเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี สองพันยี่สิบ จำนวนรถยนต์จากทั้งสองประเทศนี้เข้าสู่เวียดนามเพิ่มขึ้น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากเพจเวียดนามเอ็กเพรสก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ ถึงแม้การนำเข้ารถยนต์จะมากขนาดนี้ แต่ก็ไม่พอกับความต้องการของผู้บริโภคชาวเวียดนาม จนบางครั้งถึงกับต้องจองกันเป็นเดือน ไม่เหมือนในประเทศไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับคนที่จะซื้อรถยนต์ แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ ใช่ เพื่อนคนไทยเล่าให้ฉันฟังว่า คนไทยส่วนใหญ่มักจะใช้รถไม่เกิน ห้า ปี แล้วก็ขายเพื่อซื้อคันใหม่ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไทยแลนด์และอินโดนีเซีย เป็นประเทศที่มีฐานะทางเศรษฐกิจเทียบเท่ากับเวียดนาม รถยนต์ที่ผลิตภายในประเทศ จะมีราคาถูกกว่ารถยนต์ที่นำเข้า เวียดนามก็ควรจะเป็นแบบนี้ ถ้ายกเว้นภาษีรถยนต์ที่ผลิตภายในประเทศ จะทำให้กำลังซื้อรถยนต์ของเวียดนาม ใหญ่เท่ากับสองประเทศนี้ แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ สี่ คนคนแรกครับ มีเพียงกัมพูชา ลาว เมียนมาและเวียดนาม สี่ ประเทศเท่านั้นที่อยู่ในกลุ่มฐานะเศรษฐกิจเดียวกัน ส่วนไทยแลนด์และอินโดนีเซีย พวกเขานำหน้าพวกเราประมาณ สามสิบ ปี คนที่สองครับ ใช่ แค่ จี ดี พี ก็รู้แล้วว่าห่าง ไทยแลนด์และอินโดนีเซียอยู่ในอันดับที่สูงกว่าเวียดนาม แล้วเวียดนามจะเอาอะไรไปเทียบกับสองประเทศนี้ ถึงจะอยู่ในฐานะเศรษฐกิจเทียบเท่ากัน คนที่สามครับ ไทยแลนด์ยังคงนำหน้าเวียดนามในเรื่องอุตสาหกรรมการผลิต เช่นอุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร อุตสาหกรรมยาและเวชภัณฑ์ ยังไม่ต้องไปพูดถึงอุตสาหกรรมหนัก คนที่สี่ครับ ยังไม่รวมถึงอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยว ใช่ เวียดนามยังคงตามหลังไทยแลนด์อยู่มาก แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้น ช่องว่างเริ่มลดลงแล้ว และลดลงอย่างรวดเร็วด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ รถยนต์ยี่ห้อเดียวกัน รุ่นเดียวกัน แค่ประกอบอยู่คนละประเทศ ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้บริโภคชาวเวียดนาม ถึงนิยมซื้อรถยนต์นำเข้า มอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกัน แต่ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่ารถยนต์ที่ประกอบจากประเทศไทย มีคุณภาพด้านงานประกอบดีกว่าเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปครับ รถยนต์ที่นำเข้าจากไทยแลนด์และอินโดนีเซีย เป็นยี่ห้อสัญชาติญี่ปุ่น แล้วทำไมเวียดนามไม่ส่งรถยนต์ยี่ห้อสัญชาติเกาหลี ไปไทยแลนด์และอินโดนีเซียบ้างล่ะ จะได้ไม่ขาดดุล คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่คือวิธีทำธุรกิจที่จะได้กำไรสูงสุด บริษัทรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่น รู้ว่าผู้บริโภคชาวเวียดนาม ให้ความเชื่อมั่นรถยนต์นำเข้ามากกว่ารถยนต์ที่ผลิตภายในประเทศ พวกเขาจึงนำเข้ารถยนต์ที่ผลิตภายในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาขาย คุณภาพเท่ากัน แต่ได้ราคาสูงกว่า คอมเมนต์ต่อไปครับ รถยนต์ที่ประกอบภายในประเทศก็มีคุณภาพดี แต่ทำไมผู้บริโภคชาวเวียดนาม นิยมไปซื้อรถยนต์นำเข้า หากคุณต้องการให้เวียดนามเติบโต คุณต้องใช้รถยนต์ที่ผลิตภายในประเทศ เงินตราจะได้ไม่รั่วไหลออกนอกประเทศ แถมยังช่วยสร้างงานให้คนในประเทศด้วย แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ ฉันคิดว่ารถยนต์เป็นทรัพย์สินที่มีค่า ดังนั้นเมื่อจะซื้อรถยนต์สักคันที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านดง ต้องเลือกยี่ห้อรถยนต์ที่มีประวัติยาวนาน เพื่อความสบายใจ คงไม่มีใครอยากเสี่ยงกับยี่ห้อรถยนต์ที่เพิ่งเกิดได้ไม่ถึง สิบ ปีหรอกนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ รถยนต์ที่ประกอบในเวียดนาม มีคุณภาพต่ำกว่าที่ประกอบในประเทศไทย เพราะไทยแลนด์เป็น localization คือการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาให้เข้าถึงภาษาและวัฒนธรรม รวมถึงข้อกำหนดอื่นของตลาดมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเวียดนามแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามหลักสากลแล้ว รถที่ประกอบในประเทศไทย จึงมีคุณภาพสูงกว่าที่ประกอบในเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปครับ ผู้บริโภคชาวเวียดนามต้องต่อสู้อย่างหนัก เพื่อให้ราคารถยนต์ในเวียดนามเทียบเท่าไทยแลนด์และอินโดนีเซีย สู้จนไม่รู้จะสู้ยังไงแล้ว ราคาก็ยังสูงอยู่ แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ ประเด็นสำคัญคือภาษีของรถยนต์ สามสิบ ห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าจดทะเบียน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียม ยี่สิบ ล้านดง สูงเกินไป มันจึงส่งผลให้ราคารถยนต์ในเวียดนาม สูงติดอันดับต้นๆของโลก คอมเมนต์ต่อไปครับ นั่นเป็นเพราะว่าตลาดในประเทศมีขนาดเล็กมาก ทำให้บริษัทรถยนต์ไม่เพิ่มการผลิตรถยนต์รุ่นใหม่ๆในเวียดนาม แต่ก็ไม่เป็นไร เรามีรถยนต์สัญชาติเวียดนามอยู่แล้ว วินฟาสต์ คุณภาพใช้ได้ ค่อยๆแบ่งส่วนการตลาด แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ ประชากร หนึ่งร้อย ล้านคน คุณคิดว่ามันยังเล็กอยู่ใช่ไหม แล้วคุณต้องการเท่าไหร่ ประเทศกำลังพัฒนาอย่างเวียดนาม ความต้องการรถยนต์ก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ หวังว่าผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีน ทั้งในและนอกเวียดนาม จะทำลายการผูกขาดของผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่น แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ ก่อนอื่นรถยนต์สัญชาติจีน ต้องทบทวนเรื่องคุณภาพก่อนนะ ไม่อย่างนั้นคงสู้รถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นและอเมริกาไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ เวียดนามกลายเป็นลูกค้ารายหลัก สินค้ารถยนต์จากไทยแลนด์และอินโดนีเซีย ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันว่าเวียดนามควรเลิก อุตสาหกรรมการประกอบรถยนต์ภายในประเทศไปเลยจะดีกว่า เพราะยังไงคนเวียดนามก็ไม่ค่อยจะซื้อ แถมราคาก็ยังแพงกว่ารถยนต์ที่นำเข้า แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ ใช่ ฉันว่าเวียดนามควรจะมุ่งเน้นไปที่อุตสาหกรรมการผลิตอย่างอื่น เช่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชั้นสูง คอมเมนต์ต่อไปครับ เวียดนามคงต้องนำเข้ารถยนต์ที่ประกอบจากประเทศไทยไปอีกนาน ตราบใดที่ค่านิยมของผู้บริโภคชาวเวียดนามยังเป็นแบบนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ อยากให้คนเวียดนามใช้รถยนต์ที่ผลิตภายในประเทศ แต่ไม่คิดที่จะทำให้ราคามันถูกลง เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับผู้บริโภค มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าอยากใช้รถยนต์ในราคาที่ถูกเหมือนกับประเทศอื่น แนะนำนะ ควรย้ายไปอยู่ประเทศที่มีรถยนต์ราคาถูกแล้วก็ซื้อซะ เพราะถ้าจะรอให้รถยนต์ในเวียดนามปรับราคาลง คงไม่มีหวัง นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่าน ใต้คลิปนี้เลยครับ